สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะวันนี้เราจะมา ลง arena นะครับ คือผมอะ แม่งคาใจมาหลายวันละ คือมึงจะโหดกันไปไหน วันนี้ว่าจะจัดหนักๆเลยนะครับ ว่าจะจัดจำๆเอาสักดอก อยากเจ็บ อยากได้อยากโดนนะครับ ผมจะเอาตัวอะไรไปสู้มันดีเนี่ย ก็ กุญแจ arena ก็จะครบเอา งั้นผมขอทีมนี้เลยนะครับ อยากโดนอยากโดน อยากเจ็บ มา คนใช้เยอะเนี่ยแบ็คโรสเนี่ย คือมันเป็นตัวที่แบบเกรียนนะครับพูดง่ายๆคือมันเกรียนจริงๆแหละแม่ง wind walk ไม่พอยังเป็นอมตะ จัดมันลูกเนี่ย โห โหอีตัวยูซินเนี่ยแม่งปล่อย skill มาทีนี่ เงือบเลยนะครับ เจอเจฟผมเข้าไปก็มีร่วงเนี่ยตัวเกรียนครับ ตีพาสสีด้วยนะ ร่วงครับ เกินไหมด้วยโห เจ็บครับเจ็บ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย แม่ เนี่ยตีไม่ได้เลยครับถึงเจฟจะใช้ skill ก็ไม่เข้า เกรียนพอสมควรนะครับ ต้องรอเวลาเท่านั้นต้องรอมาตามหมดอ่ะ ผมจะร่วงก่อนปะเนี่ย นี่ตัวเอาร่วงไปเหลือสอง แพ้ปะวะเนี่ยยานะเว้ย มึงปล่อย skill บ่อยไปวะ มึงเกรียนเหรอไอตัวเนี้ย มึงโกงปะเนี่ยมึงเปิดโปรปะเนี่ยฮะ ปล่อย skill บ่อยปะวะ เอาอีกแล้ว ตีคีอ๋อตีดอกคี แต่มันก็บ่อยปะวะ เอาอีกแล้ว หรือว่ามันตายเกิดใหม่แล้วมันจะคีบ่อยกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวผมไปอ่านดู เรียบร้อยล่วงไปหนึ่งเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งโอ้ย นั่นไง นั่นไงโห ได้เจ็บเลยครับชนะแบบ ทุลักทุเลมากเหลือตัวเดียว สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับคือ เจ็บอะ บ๊ายบาย